คืนนี้แล้วนะครับอีกหนึ่งคู่ของรอบ semi-final ของฟุตบอลยูโร 2016 ได้โปรตุเกสไม่น่าเชื่อเหมือนกันโปรตุเกสเนี่ยทีมที่เสมอมาเป็นส่วนใหญ่ในนัดแรกๆไปยืนรอแล้วนะครับในรอบชิงชนะเลิศระหว่างคืนนี้ต้องเจอกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2 ทีมยักษ์ใหญ่เยอรมันกับเจ้าภาพฝรั่งเศสตี
ค่ะ
2คืนนี้แหละนะครับก็ถือว่าเป็น semi-final อีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจใกล้ปิดฉากแล้วนะครับหลังจากที่ได้ทีมคืนนี้ก็จะไปเจอกับในส่วนของโปรตุเกสอีกทีนึงคือวันอาทิตย์นะครับซึ่งเกือบจะปิดฉากแล้วแต่สิ่งที่ตามมาในขณะที่มีฟุตบอลยูโร 2016 ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับนั่นคือปัญหาของการพนันฟุตบอลครับไม่ว่าทางภาครัฐเองจะปราบปรามอย่างต่อเนื่องแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปครับโดยเฉพาะการเปิดโต๊ะรับแทงพนันฟุตบอลออนไลน์ทำให้ง่ายต่อการเข้าถึงอีกทั้งปัจจุบันครับยังมีรูปแบบการโฆษณาชักชวนและก็จูงใจเหล่านักพนันที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นตำรวจนั้นจะมีวิธีการจัดการในเรื่องนี้อย่างไรได้บ้างติดตามจากรายงานพิเศษครับ
นับตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา มหกรรมฟุตบอลยูโร 2016 ได้เริ่มต้นขึ้น มีรายงานข่าวการจับกุมการพนันทายผลฟุตบอล ทั้งแบบโต๊ะพนันธรรมดา ไปจนถึงโต๊ะพนันทางอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการพนันทายผลฟุตบอลทางอินเทอร์เน็ต ที่มีรูปแบบการโฆษณา การชักจูงเชิญชวนที่หลากหลายมากขึ้น อย่างเช่นการที่มีนางแบบ หรือหญิงสาวหน้าตาดีโพสต์รูป หรือคลิปวิดีโอ พร้อมกับข้อความหรือพูดจายั่วยวนชักชวน ให้เข้าไปเล่นพนันตามเว็บไซต์ต่างๆ อีกทั้งยังมีการเต้นประกอบด้วยท่าทางที่สื่อไปในทางลามกอนาจารแล้วเขียนชื่อเว็บไซต์ รับพนันออนไลน์ไว้บนหน้าอก เพื่อเป็นการล่อสิงพนันให้มาติดกับอีกด้วย ซึ่งในประเด็นนี้พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวง รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และรักษาการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบาล1ระบุว่าเป็นเรื่องของการตลาดในการชักจูงเชิญชวนให้คนเข้ามาเล่นการพนัน ซึ่งถ้ามีหลักฐานที่ยืนยันว่าบุคคลเหล่านี้รับจ้างเพื่อมาส่งเสริมกิจการตรงนี้ จะถือว่ามีความผิดร่วมกัน
ก็ต้องเตือนพวกพริตตี้หรือนางแบบหรือใครที่มารับจ้างนะครับท่านอาจจะมีความผิดได้นะครับถ้าอื่นว่าเรานำสืบได้ว่าท่านมีส่วนรับรู้ในการกระทำผิดในการที่จะเป็นเจ้ามือรับกิจรับใช้ในการแทงพนันฟุตบอล นะครับหรือออนไลน์อะไรต่างๆหวยออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะดำเนินคดี นะครับถ้าพยานหลักฐานถึงนะครับ
โดยการป้องกันและปราบปรามการพนันออนไลน์ในช่วงฟุตบอลยูโร ทางตำรวจนครบาลได้ร่วมมือกับกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี คอยเฝ้าติดตามสืบเสาะหาแหล่งที่มาของเว็บไซต์รับแทงพนันออนไลน์ แต่การปราบปรามมักจะเป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะเว็บไซต์พนันส่วนใหญ่จะเป็นเว็บไซต์จากต่างประเทศซึ่งในประเทศไทยจะเป็นแค่เครือข่ายรองเท่านั้น นอกจากเจ้าหน้าที่จะต้องเข้มงวดกวดขันเป็นพิเศษแล้ว พ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องคอยทำหน้าที่สอดส่องดูแลบุตรหลานอีกทางหนึ่งด้วย
ครับที่สังเกตง่ายคือใช้เงินเก่ง โดยเฉพาะในช่วงนี้แข่งขันฟุตบอลยูโรเนี่ย ถ้ามีการขอเงินอ้างนู่นอ้างนี่เนี่ย แล้วผิดปกติที่เคยใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยอันนี้ต้องเฝ้าระวังที่ต้องน่าห่วงใย นะครับเด็กอาจจะไปติดการพนันฟุตบอลได้
โดยตั้งแต่เริ่มเปิดการแข่งขันฟุตบอลยูโร ทางตำรวจนครบาลสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้ราว 2,747 ราย ของกลางเงินสดประมาณ 285,080 บาท ซึ่งทางตำรวจนครบาลฝากประชาสัมพันธ์ว่า หากประชาชนคนใดมีเบาะแส สามารถแจ้งได้ที่โทรศัพท์หมายเลข 191 ได้โดยตรง